ชุ่มฉ่ำทั่วไทย ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงวันนี้ จับตาฝนกระหน่ำไทยยาวๆ พร้อมตั้งรับฝนชุดใหม่ สวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ พายุฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมขังบ้างแล้วในหลายแห่ง ล่าสุดฝนยังคงกระหน่ำต่อเนื่องบางพื้นที่มีฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมงติดต่อกัน ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องกี่วัน พื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือ และพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสุด ฝนชุดนี้จะเกิดขึ้นยาวนานต่อเนื่องหลายวัน ซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันไหน และฝนชุดใหม่จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสปป.ลาวตอนล่างและประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย 3 สาเหตุปัจจัยส่งผลเกื้อหนุนกันทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก กระจายตัวในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ นครพนม จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ตาก แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครราชสีมา นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ระนอง และพังงา ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยยังคงเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ บางพื้นที่เป็นฝนที่ตกปรอยๆ ส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางไปส่งลูกหลานเข้าเรียน รวมทั้งพี่น้องที่ออกเดินทางไปทำงานด้วย ระยะนี้ออกจากบ้านพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยนะคะ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ในขณะที่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออกตอนล่าง สืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยต่างๆ ดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่มีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะจังหวัดตามที่กล่าวเอาไว้แล้ว ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังระยะสั้นและดินโคลนถล่มที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต่อเนื่อง ในขณะที่ทั่วไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางตลอดช่วงนำพาความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย โดยภาพรวมทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง60%-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่อง ในขณะที่พื้นที่อื่นๆจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2568 ภาพรวมทั่วไทยมีฝนลดน้อยลงบ้าง แต่ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน และสปป.ลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ แต่ฝนส่วนใหญ่ยังคงเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนลดน้อยลง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ ฝนตกหนักจะมีเพียงบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนมากในบริเวณตอนบนของประเทศ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าบริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นให้เฝ้าติดตามเตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม เนื่องจากในช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามตอนบน แต่ยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะ แต่อย่างไรก็ดีตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าเบื้องต้นในช่วงดังกล่าว บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของประเทศ จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งว่า ระยะนี้ยังมีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตอนบน แต่เบื้องต้นยังไม่มีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ แต่ยังคงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง หากมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดวนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบ จะรีบติดตามนำรายละเอียด ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ ฤดูฝนในปีนี้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแบบชุ่มฉ่ำ ฝนได้น้ำได้เนื้อเพียงบางแห่งบางพื้นที่เท่านั้น ยังคงมีอีกหลายแห่งที่รอคอยฝน แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจ ให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ที่ยังคงรอคอยฝนนะคะสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันค่ะ ขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติ พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ